ธุรกิจติดดาว
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกันเช่นเคยนะคะ ทุกๆวันศุกร์แบบนี้ในเวลาบ่ายสองโมงครึ่งกับรายการธุรกิจติดดาวค่ะ และธุรกิจที่คุณบากบันบุลเลอร์จะตามไปติดดาวให้วันนี้นะคะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับการผลิต และจำหน่ายชุดปลูกผักไฮโดรโปนิก ที่เหมาะไว้สำหรับทานเองที่บ้าน ไปจนถึงระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกในเชิงธุรกิจ จากนั้นในช่วงไอเดียติดดาวก็พลาดไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะคุณณัฐพลช่วงประยูนจะพาไปดูโรงแรมขนาดเล็กใจกลางกรุงเทพมหานครที่มีชื่อว่าเซเว่นที่มีคอนเซปต์เก๋ๆนั่นก็คือการเอาสีของวันทั้งเจ็ดมาตกแต่งห้องพัก ที่สำคัญค่ะ คอนเซปต์นี้มีที่เดียวในโลกค่ะ และในช่วงแรกนี้นะคะ เราไปปลูกผักไร้ดินกินได้กับคุณบักบั่นกันค่ะ
คุณผู้ชมครับคุ้นเคยกันใช่ไหมครับนี่คือผักไฮโดรโปนิกครับหรือว่าผักที่กินกับสลัดนะครับผักประเภทนี้ไม่มีดินก็กินได้ครับดูต้นสวยงามน่ากินเชียวนะครับวันนี้ผมไม่ได้พาคุณผู้ชมมา ซื้อผักนะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาปลูกผักและปลูกผักที่บ้านนั่นแหละครับง่ายๆระบบเป็นยังไงนะครับวันนี้ผมมาคุยกับคุณประกรณ์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์ที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกที่บ้าน
ใช่ครับที่จริงๆเรามีหลายชุดนะฮะแต่ที่ที่เราแนะนำมาเนี่ยคือเราเหมาะกับสถานที่พื้นที่แคบๆเราก็ควรจะเป็นแบบแนวดิ่งผักพวกนี้ต้องใช้แดดอยู่แล้วเวลาแดดส่องมาก็จะโดนทุกชั้น
อ่า ครับ อันนี้คืออายุ
อายุสามวันครับแต่สามวันแรกเนี่ยเราต้องไว้ในที่ร่มก่อนนะฮะอย่าเพิ่งเอามาโดนแดดครับ
สามวัน ล่ะ ที่ร่มก็คือเก็บไว้ในบ้านนั่นแหละ
อ่าไว้ในบ้านครับแล้วก็แช่น้ำเอาไว้เนี่ยแช่น้ำไว้
อ๋อ แช่น้ำเอาไว้ อ่า
บางๆสามวันพองอกขึ้นมาปุ๊บเราก็
อืม
ค่อยเอามาลงไว้ในราง
แล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันโต
คราวนี้เราก็ต้องใส่ฐานอาหารนะครับใส่ไว้ในนี้ตามอัตราส่วนแล้วก็ทิ้งไว้เลยคราวนี้ยาวเลยการดูแลนี่ต่ำมาก
อ่า รางหนึ่งเนี่ยมันมีกี่ต้น
ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ยี่สิบสี่ต้นครับ
ยี่สิบสี่ต้นเนี่ยผมทานได้กี่กี่วัน
เวลาทานเนี่ยเราไม่ได้ทานเป็นต้นๆอยู่แล้วเวลาเขาขายขายเป็นต้นแต่เราปลูกทานเองเนี่ยเราตัดเป็นใบเอาพอสามสิบวันเนี่ยมันจะต้นเริ่มใหญ่ขึ้น
อ่า อ่า
อ่าลงประมาณขนาดนี้ครับนี่ประมาณสามสิบห้าวัน
ไอชุดเนี้ยนะ
นี่อ่านี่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 อ่าครับสามสิบห้าถึงสี่สิบวันนะครับประมาณนี้
เนี่ยสามสิบห้าวัน อ๋อ หลังจากนั้นถ้าหากว่าครัวเรือนจะจะเอาไปบริโภคก็ตัดเป็นกิ่งกิ่งกิ่งรอบๆไป
ตัด รอบๆ ใช่
ซื้อไอ้ชุดนี้ไปเนี่ยได้อะไรไปบ้าง
อันดับแรกเลยเราจะได้ที่เห็นทั้งหมดนี้ก่อน ทุกอย่างเป็นเกรด A ทั้งหมดเลยนะฮะ หลังคาเป็นโพลีเป็นอลูมิเนียม
อ่า
รางเป็น ยู พี วี ซี นะครับ เป็น food grade ทั้งหมดเลย
อืม
แล้วก็มี ปั๊มน้ำสำหรับน้ำหมุนเวียนนะครับ แล้วก็มีถังน้ำแล้วก็ไปสอนปลูกให้
ว้าว ไม่เลวเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม ปลูกผักไร้ดินทำกินเองที่บ้านได้ง่ายๆ ใครๆก็ปลูกได้ เพราะชุดปลูกผัก HydroHobby หนึ่งชุดจะมีอุปกรณ์ทุกอย่างให้พร้อมสรรพตั้งแต่ระบบรางปลูก ซึ่งรวมถึงถังน้ำและปั๊มน้ำไปจนถึงสารละลาย ซึ่งเป็นธาตุอาหารให้กับพืช เมล็ดพันธุ์ผัก วัสดุปลูก และถ้วยปลูกค่ะ หรือหากยังมีข้อสงสัย เขาก็มีซีดีสอนการปลูกมาให้ด้วยล่ะค่ะ
ราคาชุดหนึ่งเนี่ยสักเท่าไหร่ได้
ชุดนี้นะครับรวมทุกอย่างที่ให้ดูทั้งหมดเนี่ยอุปกรณ์ปลูกได้สามรอบปลูกเนี่ยจะใช้จะได้อยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ
หกพันห้าร้อยบาท
อุปกรณ์ที่บอกว่าสามรอบปลูกนี่คือพวกเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยวัสดุปลูกนะฮะเราให้สามรอบปลูกก็ตีว่าประมาณสามเดือนนะครับ
อืม คุณประกรณ์ยังมีระบบที่ปลูกที่ใหญ่มากนะครับสามารถนำไปประกอบธุรกิจได้นะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปดูกันครับว่าผักไฮโดรโปนิกเนี่ยสามารถทำเงินยังไง ชาวบ้านมารวมตัวกันแล้วเอาระบบนี้ไปลง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ปลูกแล้วเอาอันนี้ไปขายตลาด
สามพัน กว่าต้นฮะ จนต้นปีไม่พอครับตอนนี้มาสั่งปลูกเพิ่มอีก
รายได้ก็เดือนหนึ่งก็เป็นแสนได้ค่ะ
ธุรกิจ ติดดาว
คุณผู้ชมครับช่วงที่แล้วเนี่ยครับเราเป็นการดูในเรื่องของการปลูกผักในพื้นที่เล็กๆเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยพื้นที่ใหญ่ๆนะครับผักเยอะแยะมากมายนะครับระบบที่ปลูกผักไฮโดรโปนิกที่เป็นทำธุรกิจได้
ครับ ครับ
กับระบบที่มันทำในบ้านเนี่ยมันต่างกันยังไงเพราะไอ้นู่นมันเล็กจิ๊ดเดียวแล้วมันมีระบบนิดเดียว
คือถ้าเราปลูกในเชิงธุรกิจเนี่ยนะครับการดูแลของเราเนี่ยจะทำให้ดูแลง่ายที่สุดก็คือเราจะมีถังถังอยู่แค่ใบเดียวคือเราจะคำนวณน้ำว่าเราปลูกกี่ต้น
อ่า อืม โอ้
ถึงจะเหมาะกับแล้วก็ดูว่าน้ำต้องใช้กี่ลิตรนะฮะ
อืม
เห็นต้นยี่สิบสี่ต้นเนี่ยเราใช้น้ำอยู่ที่สี่สิบลิตรสำหรับปลูกแบบ hobby ปลูกทานเองที่บ้านแต่ถ้าปลูกในระบบใหญ่ๆเนี่ยอาจจะใช้น้ำถึงห้าร้อยลิตรถึงพันลิตรในการปลูกระหว่าง
ครับ อืม
สองพัน ต้นถึง สี่พัน ต้นอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ
ครับ
ที่เห็นเนี่ยเราจะวางระบบทั้งหมดในการเดรนน้ำในการในการดูดทำน้ำเข้า
จากท่อนี้นะ
แล้วก็ถ่ายน้ำออกอ่า
จากท่ออย่างเงี้ยนะไหลไป
นี่ฮะจะเป็นน้ำเข้าอ่าแล้วก็จะกลับมาที่รางรวมน้ำแล้วก็ลงมาที่น้ำออกควบคุมอุณหภูมิ
อ๋อ อืม
เขาเรียกว่าระบบพ่นหมอกนะครับเราก็เลยต้องอ่า
พ่นหมอกพ่นหมอกยังไง
จะเป็นตัวเนี้ยครับที่ที่เห็นอยู่เนี่ยครับ
เนี่ยนะ
อ่าตัวเนี้ยแหละครับ
อ๋อติดตั้งไว้รอบเลยเนี่ย
อ่าตัวรอบบริเวณครับ
อืมราคาขั้นต่ำเท่าไหร่
อ๋อขั้นต่ำจริงๆถ้าในเชิงธุรกิจที่คุ้มแบบคุ้มทุนหน่อยนะแบบว่าทำให้คืนทุนได้เหมาะสมเนี่ยผมว่าอยู่ที่ประมาณสักแสนกว่าๆ
แสนกว่า
แสนกว่าๆใช่ครับในระดับประมาณ
ไอ้แสนกว่าๆเนี่ย ใช้เวลานานแค่ไหนที่ทำธุรกิจไปแล้วเนี่ย
ครับ
คืนทุนได้
ถ้าเราขายส่งเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ เดือน กิโลละ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลละร้อยขึ้นอยู่กับหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนนะครับแต่ถ้าขายปลีกอย่างเช่นขายปลีกผมยกตัวอย่างทำเป็นสลัดกล่อง
อ่า อ่า
มีน้ำสลัดหน่อย มีอะไรนิดหน่อยท็อปปิ้งทำให้เกิดมูลค่าเพิ่มขึ้น
อืม
ตัวนี้ก็จะคืนทุนอยู่ที่ประมาณสักไม่เกิน
อืม
หนึ่ง ปีก็คือประมาณสัก สิบ เดือน
สนใจใช่ไหมครับคุณผู้ชมว่าการนำผักไฮโดรโปนิกไปปลูกแล้วทำรายได้มันเป็นยังไง เราไปดูกันครับ
มากันที่ลาดพร้าวซอยหนึ่งเลยค่ะคุณผู้ชม ที่นี่มีสลัดโฮมเมดแพ็คใส่กล่องขาย ว่ากันว่าขายดิบขายดี เพราะมีเคล็ดลับอยู่ที่สูตรน้ำสลัด และผักที่สดใหม่ ทั้งหวานทั้งกรอบ ซึ่งคุณเมย์เจ้าของเดอะสลัด เธอปลูกผักเองค่ะ เป็นผักที่ทาง Hydrohobby มาวางระบบให้นั่นเอง เห็นเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆ แต่สามารถปลูกผักทำสลัดขาย เป็นธุรกิจเล็กๆ ได้อย่างสบายสบาย
ทำเป็นผักสลัดเป็นกล่องอะค่ะสลัดกล่องขายส่งตามร้านไปอะค่ะวันหนึ่งนี่ใช้คนดูแลแค่ประมาณคนหนึ่งแล้วก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงก็คือแค่ใส่ปุ๋ยเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยเซตเป็นระบบออโต้หมดแล้วก็คือทุกชั่วโมงเนี่ยจะมีการพ่นสปริงเกอร์คือละอองหมอกให้ผักเย็นแล้วก็ได้อุณหภูมิที่เหมาะสม
อะไรมันจะง่ายขนาดนั้นคะคุณเมย์ใช้เวลาดูแลแค่วันละหนึ่งชั่วโมง ลงแรงน้อยอย่างนี้ แล้วการลงทุนมันจะสูงไหมล่ะคะ
การลงทุนก็ไม่แพงค่ะคือก็คืนทุนได้ภายในแปดเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าคุ้มอะค่ะที่ทำคือจริงๆแล้วเมย์ทำงานประจำด้วยก็คือจันทร์ถึงศุกร์เมย์ก็ทำงานประจำแล้วก็แบ่งเวลาไปทำน้ำสลัดแบบแพ็คกล่องสลัดบ้างแล้วก็เสาร์อาทิตย์ก็เต็มที่กับงานนี้อะไรรายได้ก็เดือนนึงก็เป็นแสนได้ค่ะ
โอ้โห รายได้เป็นแสน แถมไม่ต้องออกแรงรดน้ำพรวนดิน เออ น่าสนแฮะ ชักเริ่มที่จะมองเห็นช่องทางการทำกินซะแล้วสิคะคุณผู้ชม
คุณประกรณ์ถ้าเกิดว่าคนทั่วไปเขาอยากทำธุรกิจเนี่ย ลงทุนเอาแค่หลักร้อยสองร้อยเนี่ย มันลงทุนเท่าไหร่ได้
ผมยกตัวอย่างของคุณเมย์แล้วกันนะครับของคุณเมย์ปลูกทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่
ครับ อืม
หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ต้นนะครับ
ครับ
ทั้งหมดมันมี หก โต๊ะปลูกกับหนึ่งอนุบาลนะฮะ
อ่า อ่า
ของคุณเมย์เนี่ยเขาจะวางสเกจในการออกผักเนี่ยทุกสัปดาห์ละโต๊ะ ชุดนั้นนะถ้าวางระบบทั้งหมดตู้ control ระบบพ่นหมอก วางครบวงจรเลย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มแล้วประมาณ
อ่า
สองแสน ต้นๆครับ
แล้วถ้าเกิดว่าผมเนี่ย ไม่ได้อยู่ในเมืองเลยไม่ได้อยู่ในกรุงเทพไม่ได้อยู่ในเขตเมืองผมอยู่ต่างจังหวัดคุณผู้ชมอยู่ต่างจังหวัดอยากจะทำธุรกิจแบบเนี้ยเห็นโอกาสแล้วว่าไอ้เนี่ยเอาไปลงทุนได้แล้วสามารถสร้างรายได้ได้เนี่ยไปติดตั้งได้ไหม
อ๋อ จริงๆแล้วนะครับเราอ่ะไปทั่วประเทศเลยตอนนี้แต่ว่าที่เห็นแบบเด่นๆชัดๆที่เพิ่งไปติดตั้งมาไม่นานเมื่อต้นปีเนี่ยอยู่ที่ขอนแก่นเป็นชุมชนพอเพียงนะฮะของหมู่บ้านเอื้ออาทรศิลา
หรอ อืม ที่ขอนแก่น
ขอนแก่น ใช่ฮะเป็นหมู่บ้านเอื้ออาทรเนี่ยแต่ว่าเขารวมกันเป็นชุมชนแล้วก็ทำเป็นสหกรณ์ประมาณนั้นแล้วก็ขายส่งให้กับตลาด
อืม ชาวบ้านมารวมตัวกันแล้วเอาระบบนี้ไปลง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ปลูกแล้วเอาอันนี้ไปขายตลาด
สามพัน กว่าต้นฮะ จนต้นปีไม่พอครับ ตอนนี้มาสั่งผมเพิ่มอีกอาประมาณอีกชุดหนึ่งเลยอีก สามพัน กว่าต้น
สามพันกว่าต้นใช้พื้นที่เยอะไหม
ประมาณร้อยตารางวาครับ ไม่เยอะครับ
ร้อยตารางวาเอง
ครับ
ธุรกิจคุณประกรณ์นะ
ครับ
ตอนลงทุนวางระบบเนี่ยใช้เงินลงทุนเยอะ
เริ่มแรกที่ที่มาทำแบบ hobby เนี่ยเราก็มีประสบปัญหาทางด้านการเงินพอสมควรนะครับ เพราะว่าเราเรายังไม่รู้ว่าช่องทางการตลาดเราเป็นแบบไหน
ครับ อืม
ก็พอมาผ่านพ้นปีแรกมาได้เนี่ยเราก็พยายามหาช่องทางการตลาดการออกงานอีเวนต์เราก็ต้องใช้เงินทุน
ครับ
นี่เงินทุนของผมเนี่ยเนื่องจากว่าผมมีมีบ้านอยู่นะครับ
อ่า
อ่าแล้วเราก็ผ่อนบ้านไปกับธนาคารพาณิชย์อันนี้ธนาคารพาณิชย์ก็มีเสนอดอกเบี้ยพิเศษให้
อ่า
ว่าเออให้กู้เพิ่มไหมดอกเบี้ย
หลักทรัพย์เดิม
ดอกเบี้ยบ้านด้วย
โอ้
โอ้เราก็โอ้
ดอกเบี้ยบ้านก็ถูก
ใช่เราก็ยินดีที่ก็เลยเป็นบังเอิญว่าเราได้ตรงจุดนั้นขึ้นมา
อ่า คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมชักสนใจผักไร้ดินก็กินได้แล้วนะครับ
อ๋อ
อยากจะได้ชุดเล็กๆนี่แหละคุณประกรณ์เอาไปลงทุนก่อนถ้า
ได้ ได้
ขยายเพิ่มขึ้นแล้วเห็นโอกาสก็ค่อยไปขยายต่อไป
โอเคครับงั้นเดี๋ยวผมแนะนำชุดที่ยอดนิยมของผมหน่อยละกัน
นะครับ อ่าชุดไหน
นะฮะ ก็เป็นชุดเนี้ยนะครับคือพื้นที่ไม่มากแล้วก็ได้ผักอยู่ยี่สิบสี่ต้น
ผมได้อาชีพครับ
ทางรายการขอติดดาวให้กับ HydroHobby ผู้ผลิตและจำหน่ายชุดปลูกผักไฮโดรโปนิกส์และวางระบบปลูกผักไฮโดรโปนิกส์ที่ได้มาตรฐานจ้า
ธุรกิจ ติดดาว